พิเศษไปกับ 4,000 ครับ
ครับคู่นี้ถือว่าเป็นมวยเล็กแล้วก็อยู่ในแผนการสร้างของเสี่ยวุฒิพอหลักบุญครับที่ จะนำมวยเล็กๆพวกนี้มาทดแทนมวยรุ่นใหญ่เข้าสู่ศึกเพชรยินดี นักชกมุมแดงครับบิ๊กบอสเทศบาลกุดน้ำใสส่วนน้ำเงินคือเทพสิบทิศศิษย์อาจารย์บุญหลายครับไปดูประวัติของบิ๊กบอสกับผู้จัดการบุญส่งครับ
ครับผม บิ๊กบอส ชื่อในการชกมวยก็คือบิ๊กบอสทต.กุดน้ำใสครับฉายานี่ไอ้สีทนได้ว่าไงครับ <laughs> ไอ้สีถนนชัยว่างั้นครับไอ้สีถนนชัย แสดงว่าเป็นคนหัวดีครับตรงนี้ ชื่อจริงคือเด็กชายสรวิทย์คงพิเศษครับ ชื่อเล่นชื่อบอสครับเกิดวันที่ 4 กรกฎาคม 2556 ครับเพิ่ง วันเกิดเพิ่งผ่านมาเมื่อเดือนที่แล้วนี่ครับอายุ 9 ปีครับ ภูมิลำเนาครับ 342 หมู่ 3 ตำบลกุดน้ำใสอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นครับ จบชั้น กำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมปีที่ 3 ครับโรงเรียนเทศบาลกุดน้ำใสครับน้ำหนัก 25 กิโลกรัมครับส่วนสูง 126 เซนติเมตรครับ สถิติการชกเนี่ย17 ครั้งครับชนะ 10 ครั้งแพ้ 5 เสมอ 2 ครับ ปัจจุบันนี้ฝึกซ้อมอยู่ที่ค่ายทต.กุดน้ำใสครับชื่อเทรนเนอร์ก็ครูตั้มครับชื่อผู้จัดการก็คือนายกวิรัตเย็นสบายครับนายกเทศบาลตำบลกุดน้ำใสของเราเจ้าของค่ายก็ วิชวินคงพิเศษครับหรือว่าครูโบครับในนามของครูโบครับ สถิติการชก 3 ครั้งล่าสุดครับชนะน็อก เนมา ศึกชัยวาริชนะครับ จังหวัดที่จังหวัดสกลนครแล้วก็แพ้คะแนนตาต้าปอราเสือครับที่ศึกมังกรดอยที่อำเภอภูกระดึงแล้วก็แพ้คะแนนเพชรบ้านโคกศึกเบิร์ดเดย์นายกก้าอำเภอภูกระดึงเช่นกันครับ
สามยกครับ ท่านผู้ชมติดตามนะครับซึ่งประวัติของเทพสิบทิศศิษย์อาจารย์บุญหลาย ชื่อจริงวิริยะห้วยลำโคนครับ จากอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์อยู่ป .4 ครับ ชกมา5ครับชนะ4แพ้1ครับ อาวุธที่ถนัดคืออาวุธที่เตะปัจจุบันซ้อมอยู่ที่ค่ายดาบรันสารคามครับมีเทรนเนอร์คือบุญหลายสอคิงสตาร์3ฟอร์มหลังชนะคะแนนตะวันเดือดที่สุรินทร์ชนะคะแนนพยัคฆ์อีสานศิษย์อบต.อ้อที่อุบลราชธานีแล้วก็ไปแพ้คะแนนอินทรีทองศิษย์พนมทองที่จังหวัดสุรินทร์ครับนี่คือประวัติของเทพสิบทิศครับ
ครับ
คนนี้รางวัลพิเศษเท่าไหร่ครับ
ไปกับ 4,000 บาทครับอาจารย์นนท์ครับผมพี่อ้น แล้วก็ รางวัลพิเศษ 4,000 คู่นี้ ไฟล่าสุดของทั้งคู่นี่ถือว่าสะดุดไปครับคนละครั้งเหมือนกันครับแต่ สำหรับไฟนี้ไม่รู้ใครจะได้รับการชูมือต้องดูครับ
ให้มังกรดำส่งรางวัล 7,000 ครับ มังกรดำเจดีมวยไทยยิมส่งรางวัล 7,000 ตอนนี้เพชรนครโรงเรียนกีฬาขอนแก่นวางเรียบร้อยครับ ก็ขอต้อนรับท่านผู้ชมที่เพิ่งเข้ามา และท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลัง ชมรายการต้นกล้ามวยไทย จากโรงเรียนกีฬาดังอยู่นะครับทางบ้าน วันนี้ถือว่าเป็นต้นกล้ามวยไทยนะครับส่วนในเพจหลักวันนี้มวยเด็ด789ก็จะอยู่ในช่วงค่ำหน่อยครับประมาณ1 ทุ่ม วันนี้ต้องขอขอบคุณ เสี่ยน้องเพชรยินดีเสี่ยโบ๊ทเพชรยินดีที่มีความเมตตา มอบหมายให้เสี่ยวุฒิพลกุลครับเดินทางมาค้นเพชรเม็ดงามในแถบภาคอีสานนะครับจัดรายการศึกรุ่งเพชรยินดีบวกพลบุญบวกมวยเด็ด789
ครับ หรือต้องบอกว่าเป็นศึกดาวรุ่งเพชรยินดีสัญจรก็ว่าได้ครับพี่อ้นธนพลครับตรงนี้
ครับ
วันนี้สัญจรมาที่อำเภอ หนองเรือของเราครับจังหวัดขอนแก่นของเราครับโดยการประสานของเสี่ยวุฒิวรบุญครับผม
ครับ
จบยกที่หนึ่งครับผ่านไปครับ
ก็ถือว่าวันนี้ในแง่ของท่านผู้ชมกำลังจะเริ่มมาเรื่อยๆนะครับเพราะว่าเรากำลังปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในการรับชมนั่นคือ มวยต่อยแต่หัววันนิดนึงนะครับก็จะประมาณ 4-5 โมงเย็นต่อไปก็จะเป็นแบบนี้ไปอีกยาวนานพอสมควรเราต้องปรับเปลี่ยนให้ได้ครับจะต่อย2 ทุ่มต่างต่อย3 ทุ่มเหมือนเดิมไม่ได้แล้วครับ
คนที่นัดหมายกันก็ต้อง ขยับเวลาลงมานะ
นัดหมายกับใครครับ
<laughs> หมายถึง หมายความว่ามีการ
นัดไปด้วยกันใช่ไหม
นัดหมายกันครับตรงนี้มาดูมวยนี่แหละพี่ว่า
นัดหมายไปด้วยกัน อย่าพูดให้มันคลุมเครือ
นัดหมายกัน
พูดแล้วผมตกใจ
ต้องเซตเวลาให้ถูกต้องครับ
ใช่ครับก็ยืนยันจากศิวุฒิพลกุลนะครับว่าต้นกล้ามวยไทยที่อำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นจะมีขึ้นใกล้เคียงเดือนละ1 ครั้ง นะครับจะเป็นที่นี่หรือว่าจะเป็นที่ค่ายมวยพลกุลอันนั้นเดี๋ยวรอยืนยันอีกทีหนึ่งส่วนรายการมวยไทยนะครับรายการมวยไทยสัญจร ระหว่าง ประเทศเพื่อนบ้านกับประเทศไทยเราติดตามแล้วมีความเคลื่อนไหวยังไงเพจรวมเด่นกีฬาดังคุยยามเช้ากับอ้นธนพลจะนำทุกเรื่องราวครับมาให้ท่านผู้ชมได้ติดตามข่าวความเคลื่อนไหวนะครับ
ครับผม สัญญาณเตือนยกต่อไปยกที่2ครับของมวยคู่ที่3ครับตามรายการนี้ อยู่ที่คู่ที่4นะครับ แดงก็บิ๊กบอสทอทองขุนน้ำใสครับน้ำเงินเทพสิบทิศศิษย์อาจารย์บุญหลายครับผม รองพิเศษ 4,000 ครับ ดูอาวุธมวยครับมวยเด็กๆใส่กันอย่างนี้ครับ
น่ารักมากนะครับมวยคู่นี้เพราะว่า
บิ๊กบอส
บิ๊กบอสนี่ บอกได้เลยครับว่านี่คืออนาคตยอดมวยแน่นอนเพราะเขาชกได้2สไตล์ผู้จัดการบุญส่ง
ครับ
บูได้ครับหมุนได้ครับรับได้ชกดีแล้วใจเขาเกิน 100% จริงๆครับ
ประเภทหัวใจนี่ไม่ต้องห่วงครับเด็กคนนี้
มวยเล็กๆนี่น่ารักน่าชังมากครับ
ครับ ไม่มีมารยาไม่มีเสแสร้งครับพี่อ้นครับ ประเภทออกอาวุธกัน ตามที่ฝึกซ้อมมานั่นแหละ หากเหลี่ยมลงไปครับทางด้านของเทพสิทธิครับ วางแข้งขวาได้ทีหนึ่งครับเทพสิทธิ ทางด้านของบิ๊กบอสเดินต่อยครับเดินต่อยหมัดสามหมัดซ้ายขวา
แม่ไล่จ้วงเลยครับบิ๊กบอส เนี่ยบอกอย่างที่บอกครับซ้อมดีครับอาวุธนี่มีอะไรคิดได้นี่ออกมาหมดเลยครับ
หัวใจดีทั้งคู่ครับมวยคู่นี้
เอาละครับโดนหมัดคนหนึ่งมีแข้ง แข้งอยู่ครับโดนหมัดอีกแล้วครับ โอ้โห โอ้ย แม่
ดักติดเชือกกรรมการสั่งแยก ว่ากันไป เตะที่พับนอกไปสำหรับเทพสิทธิบิ๊กบอสก็ไล่จ้วงไล่สาวครับเตะขวาได้ทีหนึ่งต่อยหมัดขวาครับไปหน้าครับ
คือหมัดที่ออกมาโดนทุกหมัดครับผู้จัดการประสงค์
ครับ ถือว่าเป็นมวยเด็กที่ต่อยหมัดได้ดีครับสำหรับบิ๊กบอสครับหมดยกที่สองครับ
โอ้น่าสนใจครับไฟหน้าบิ๊กบอสเจอใครครับเนี่ยมองแล้วมองเห็นอนาคตแบบใสๆเลยครับ ท่านผู้ชมด้านนอกไม่ต้องลังเลครับ159 บาทถือว่าบัตรถูกมาก
ถูกที่สุดต้องบอกว่างั้นเลยพีู่ว่าครับ
ค่มวยอย่างนี้ก็ถูกที่สุดแล้วครับ
ครับถูกที่สุดเลย แล้วก็มีแฟนคลับแฟน มวยที่เป็นสุท่านสุภาพสตรีถามมาว่าทำไมผู้หญิง ถูกกว่าผู้ชายว่างั้น <laughs> บัตรเข้าชมครับ ตรงนี้ผมบอกว่าเพื่อ อยากให้สุภาพสตรีครับได้เข้ามาชมมาเชียร์แล้วก็มา ให้กำลังใจกับทางด้านนักมวยแล้วก็มาดูศิลปะแม่ไม้มวยไทยครับตรงนี้
ครับให้เป็นส่วนหนึ่งของการจัดงานการจัดชกมวยทุกๆครั้ง
ครับ
สุภาพสตรีก็เยอะนะครับเข้ามาชมมวยนี่ไม่ใช่น้อย แล้วเราไม่อยากให้ท่านได้ลังเลในเรื่องการต้องควักเงินซื้อบัตรผ่านประตูเข้ามาเป็นกำลังใจให้กับโปรโมเตอร์
ครับ คู่ต่อไปนี่ รางวัลพิเศษ ทางด้านของ เสือเฉยก้องสุริยายิมกับมนต์สวัสดิ์ชรัตนเพชรครับ ส่งรางวัลพิเศษด้วยครับทางทีมงานครับผม ยกต่อไปครับยกที่3ครับ เดชพิษ ศิษย์อาจารย์บุญหลายครับ
แดงมาจากขอนแก่นนะครับ เทศบาลกุดน้ำใสลำพองน้ำเงินจากอุดรธานี
ครับผม
ซ้อมอยู่ที่อุดรแต่ว่าเป็นมวยจากสตึกบุรีรัมย์
เทพสิบทิศเดินเข้าไปหัวนะครับยกนี้ไม่ถอยครับเทพสิบทิศ หลังจากที่ถอยรับมาสองยกยกนี้เข้าไปเดินชิงเดินทำจังหวะนะครับเดินออกอาวุธครับ
เขาเลือกชกเป็นนะครับทางด้านบิ๊กบอส เลือกที่จะชกเขาบอกว่ารู้จักจังหวะเดินรู้จักจังหวะถอยรู้จักจังหวะรับ ขยับบ้างครับตอนนี้ เทพสิบทิศ
โดยเฉพาะรายการมวยวันนี้ก็ แฟนคลับแฟนมวยนี่ มากหน้าหลายตาครับที่เดินทางมาวันนี้ครับ เสียเฉยบนสวรรค์ครับส่งรางวัลพิเศษด้วยครับ หมดยกที่3ครับหมดยกสุดท้ายครับผม
ได้ใจนะครับอย่างนี้แม่น่ารักเหลือเกินครับ
ขอโทษขอโพยนี่ รุ่นพี่รุ่นน้องครับป.3 กับป.4
ครับ ทั้งคู่นี่ถือว่าได้รับการฝึกสอนฝึกอบรมจากหัวหน้าค่ายจากผู้ปกครองมาเป็นอย่างดี สุดท้ายก็เป็นทางด้านบิ๊กบอสเทศบาลกุดน้ำใสครับจากจังหวัดขอนแก่น